วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมทวีหอมชงสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีโดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยบูรพามีมติเป็นเอกฉันท์ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์และปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยเป็นที่ประจักษ์ทั่วกันว่าทรงมีพระปรีชาสามารถในการนำความรู้ด้านการพยาบาลและด้านการแพทย์ ทั้งนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพามีแหล่งเรียนรู้ทางทะเลให้บริการความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลและสนับสนุนการเรียนการสอนแก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับโลกใต้ทะเลซึ่งได้รับการพัฒนามาจากพิพิธภัณฑ์สัตว์และสถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการทำงานให้สำเร็จผลแน่นอนและสมบูรณ์ตามเป้าหมายนั้นจะต้องอาศัยปัจจัยสำคัญหลายอย่างกล่าวคือ นอกจากจะต้องมีการวางแผนงานที่ดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมสอดคล้องกับลักษณะงานถูกต้องตามหลักวิชาและหลักเหตุผลรวมทั้งมีความร่วมมือปรองดองของทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วยังต้องอาศัยคุณสมบัติในตัวบุคคลอีกหลายประการเป็นต้นว่าความรู้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ความตั้งใจมั่นคงความอุตสาหะพยายามความรับผิดชอบความรอบคอบระมัดระวังและความสุจริตเป็นธรรม ปัจจัยในการทำงานทั้งนี้เป็นสิ่งที่แต่ละคนจำเป็นต้องสร้างสรรค์ให้เกิดมีขึ้นสร้างสมอบรมให้เพิ่มพูนขึ้นและปรับปรุงพัฒนาให้ก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอจึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาให้เกิดประโยชน์และยึดถือเป็นหลักในการพัฒนาตนพัฒนางานเพื่อความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าในการประกอบกิจการงานอันจะนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงทั้งของตนเองและประเทศชาติ